สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเรานะครับ วันนี้เรามีแผนธุรกิจที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ จาก WellMind AI เป็นแพลตฟอร์มสุขภาพจิตที่ใช้ AI เป็นหัวใจหลักเลย ข้อมูลนี้มาจากแผนธุรกิจบันทึกการดำเนินงานของเขาเอง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่า AI เนี่ยมันถูกใช้ยังไง ทั้งในตัวผลิตภัณฑ์เองเพื่อช่วยเรื่องความเครียดภาวะหมดไฟที่เราก็เจอกันบ่อยๆ แล้วก็ในเชิงกลยุทธ์ด้วยว่ามันขับเคลื่อนธุรกิจยังไง ลองดูคอนเซปต์หลักๆก่อนไหมครับ ตัว WellMind AI เนี่ยเขาใช้แชทบอท AI นะครับ เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดเบื้องต้นเลย ให้คำปรึกษาเรื่องเครียดๆวิตกกังวล หรือแบบอาการ burnout นะครับ แล้วก็มีพวกแบบฝึกหัดง่ายๆ ที่อิงหลัก CBT ให้ลองทำตามด้วย จุดเด่นที่เขาเน้นมากๆเลยก็คือ มันเข้าถึงได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เป็นส่วนตัวปลอดภัย ราคาก็ถือว่าดีมากครับ เดือนละ 149 บาทเอง แถม AI มันยังเรียนรู้ปรับคำแนะนำให้กับแต่ละคนได้อีกด้วย กลุ่มเป้าหมายหลักก็ชัดเจนครับ คนทำงานอายุ 25-45 ปีที่แบบความกดดันเยอะ
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดที่แบบว่าน่าทึ่งมาก ๆ ไม่ใช่แค่ตัวแอปอย่างเดียวนะคะ คือการที่ AI มันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ แต่มันกลายเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้ธุรกิจเล็ก ๆ แบบนี้ ฉลาดขึ้นเยอะเลย ตัวอย่างชัด ๆ เลยก็คือการใช้ AI ช่วยพยากรณ์เรื่องการตลาด คือเขาไม่ได้ดูแค่ข้อมูลในแอปตัวเองนะคะ อย่างยอดดาวน์โหลดหรือคนใช้เยอะช่วงไหน แต่ยังดึงข้อมูลข้างนอกมาด้วย อย่างเทรนด์ Google Search คำว่าเครียดหมดไฟเลยพวกนี้ หรือแม้แต่ข่าวสารต่างๆนะคะ เอามาประมวลผลรวมกัน เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ ช่วงไหนของปีนะ ที่คนน่าจะต้องการความช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตมากๆ อย่างเช่นปลายปี งานเยอะๆ หรือหลังหยุดยาวอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอ AI เห็นสัญญาณมันก็จะช่วยบอกทีมการตลาดได้ว่า ช่วงนี้แหละ น่าจะเพิ่มงบโฆษณา หรือปรับแคมเปญหน่อย
โหนี่ฉลาดมากเลยครับ
เหมือนมีนักวิเคราะห์เก่งๆ อยู่กับตัวเลยนะสำหรับธุรกิจเล็ก
ใช่ค่ะ มันเป็นความได้เปรียบมาก ๆ เลย
ๆ ครับ ทีนี้พอพูดเรื่องธุรกิจ ตัวเลขการลงทุนรายได้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ จากแผนเนี่ยเขาต้องการเงินลงทุนเริ่มแรกประมาณ 12 ล้านบาท แต่โมเดลรายได้นี่สิครับ ค่าสมาชิกแค่เดือนละ 149 บาท แต่ประมาณการนี่ทำเอาผม <laughs> ต้องดูซ้ำเลย คือคาดว่าจะคืนทุนได้ไม่ถึง 2 ปี แถมมีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin สูงถึง 98%ตัวเลขนี่มันสะท้อนอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ตัวเลข 98%นี่มันสะท้อนธรรมชาติของธุรกิจดิจิทัลที่ใช้ AI ได้ชัดเจนมากค่ะ ก็คือต้นทุนส่วนเพิ่มในการให้บริการผู้ใช้ใหม่ๆ แต่ละคนมันต่ำมากๆ เกือบจะเป็นศูนย์เลย พอพัฒนาแพลตฟอร์มหลักเสร็จแล้วเนี่ย การขยายฐานผู้ใช้งานมันทำได้ง่าย โดยที่ต้นทุนมันไม่ได้เพิ่มตามเท่าธุรกิจบริการแบบเดิมๆ เนี่ยแหละค่ะ คือพลังของ scalability หรือการขยายตัวที่ทำให้ธุรกิจซอฟต์แวร์หรือ AI มันน่าสนใจ แต่แน่นอนนะคะ ตัวเลขนี้ก็อยู่บนสมมุติฐานว่าทุกอย่างไปได้สวยตามแผน
อ๋อ เข้าใจเลยครับว่าทำไมตัวเลขมันถึงออกมาแบบนี้ได้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือมันไม่ใช่แค่บริษัทใหญ่ๆ ทุนหนาๆแล้วใช่ไหมครับ ที่จะใช้ AI แบบนี้ได้
ถูกต้องเลยค่ะจุดนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันมีเครื่องมือ AI ดีๆ ที่ใช้ฟรี หรือว่าราคาไม่แพงเยอะมากเลยค่ะ แม้แต่ทีม WellMind AI เอง หรือธุรกิจเล็ก ๆ อื่น ๆ ก็เอามาใช้ได้เลย เช่นนะคะ ทีมคอนเทนต์อาจจะใช้ ChatGPT ช่วยคิดไอเดีย เขียนบทความหรือสคริปต์วิดีโอสั้น ๆ เรื่องจัดการความเครียด หรือฝ่ายบริการลูกค้าก็อาจจะสร้างแชทบอทง่าย ๆ จากแพลตฟอร์มฟรี มาช่วยตอบคำถามที่คนถามบ่อย ๆ
อ๋อ พวกคำถามซ้ำๆ อย่างวิธีใช้แอป ความปลอดภัยอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย หรือแม้แต่การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ทีมก็อาจจะใช้ฟีเจอร์ AI ที่มีอยู่ใน Google Sheets หรือเครื่องมืออื่น ๆ วิเคราะห์feedback จากผู้ใช้ เพื่อหา pattern แล้วก็เอาไปปรับปรุงแอปให้ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้ธุรกิจเล็ก ๆ ก็ยังแบบว่าคล่องตัว ปรับตัวเร็ว แข่งขันได้ ไม่ต้องลงทุนมหาศาลเพื่อพัฒนา AI เองทั้งหมด
แต่ว่าการใช้เครื่องมือฟรีพวกนี้ มันมีข้อจำกัดไหมครับ แบบคุณภาพความสามารถมันจะสู้ของที่พัฒนาเอง หรือเสียเงินได้จริงเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แน่นอนว่าเครื่องมือฟรีก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง เช่นอาจจะปรับแต่งได้ไม่เยอะเท่า หรือมี limit การใช้งาน แต่สำหรับงานหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่น ร่างไอเดียเบื้องต้น ตอบคำถามง่าย ๆ หรือวิเคราะห์ข้อมูลที่ไม่ซับซ้อนมาก แค่นี้มันก็แบบว่าทรงพลังพอแล้วค่ะ กุญแจสำคัญคือต้องเลือกใช้ให้ถูกกับงาน แล้วก็เข้าใจข้อจำกัดของมัน ธุรกิจอาจจะเริ่มจากของฟรีก่อน พอบริษัทโตขึ้นหรือต้องการอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ค่อยขยับไปใช้ตัวที่เสียเงินหรือพัฒนาเองก็ได้ค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีลดความเสี่ยงได้เยอะเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้ว WellMind AI นี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ ของการใช้ AI แบบครบวงจรจริง ๆ คือ 1. ใช้เป็นแกนหลักของผลิตภัณฑ์เลย สร้างแชทบอทที่ตอบโจทย์สุขภาพจิตโดยตรง และ 2. คือใช้ AI เป็นเครื่องมือเบื้องหลัง ขับเคลื่อนธุรกิจทั้งการตลาด บริการลูกค้า วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสร้างความได้เปรียบ ซึ่งกลยุทธ์อันหลังเนี่ยแม้แต่ธุรกิจเล็กๆ ก็เอาไปปรับใช้ได้ โดยเริ่มจากเครื่องมือฟรีๆ ที่มีอยู่เยอะแยะเลย ก็นับเป็นโมเดลที่น่าจับตามากครับสำหรับโซลูชันยุคใหม่ ที่เน้นเทคโนโลยีแล้วก็การเข้าถึงง่าย ๆ
ค่ะ แล้วจากการที่เราคุยกันวันนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องสุขภาพจิตแล้วเนี่ย มันยังมีความท้าทายอื่น ๆ อีกไหมในชีวิตส่วนตัวหรือการทำงานของเรา ที่เราอาจจะเอาแนวคิดแบบ Well My AI คือผสมผสาน AI ที่อาจจะพัฒนาขึ้นมาเฉพาะทางกับเครื่องมือ AI ฟรี ๆ หรือที่หาได้ง่าย ๆ ทั่วไปเนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาหรือเพิ่มประสิทธิภาพ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงในแบบที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนได้บ้าง